ป๊าป๊าพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ฮะ
ลูกมาละ
ลูกเข้าไม่ลูกเข้าเหรอ
เข้าได้เหรอ
พี่พี่ลูกไหมลูกไม่เข้า
เข้าลูกไม่เข้า
เข้าไม่ได้
ลูกไม่เข้านะ ไปแล้วนะ
สร้างสัมภาษณ์ไหมลูก
เขาฝากแฟนคลับอยู่
เอาป่ะแฟนคลับ
พบปะ
แฟนคลับของเขา
ใช่
ไปแล้วนะ
ฝาก ฝากด้วยแล้วกัน
ฝากดูแลคุณยายด้วยนะลูก
ฝากด้วยแล้วกัน
เอามา
เอาเป็นไงบ้างกับงานวันนี้
มาสองคนวันนี้มางานวันนี้กับดอยคำค่ะลูก
ครับวันนี้มางาน Drink to Share นะครับคุณดื่มเท่ากับคุณให้ครับผมก็วันนี้ทุกๆกล่องของดอยคำนะครับ
ครับผม
เราจะบริจาคให้กับทางสถานมะเร็งแห่งชาตินะครับ ยี่สิบห้า สตางค์ครับผมอืม
ครับผมก็ผมว่าเป็นโครงการที่แบบเออที่ที่ดีมากๆเพราะว่าเหมือนแบบมันคือการให้ทั้งตัวเองแล้วก็ให้ทั้งคนอื่นด้วยให้ตัวเองคือให้
ใช่ ได้สุขภาพ
การดูแลสุขภาพตัวเองแบบให้สิ่งดีๆกับตัวเองแล้วก็ในทุกๆการให้ตัวเองเราก็ให้คนอื่นไปด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ก็ได้ทั้งบุญแล้วก็ได้ทั้งสุขภาพด้วย
ใช่คอนเซ็ปต์ดีครับ
อ่ะส่วนตัวสองคนเราดูแลสุขภาพเป็นยังไงเลือกสรรสิ่งที่เรารับประทานกัน
อืม
ผมว่าเราสองคนค่อนข้างดูแลสุขภาพอยู่นะเนอะหมายถึงว่าค่อนก็
อ่า
ก็ทั้งอ่ะออกกำลังกายแล้วก็
อ่า
ค่อนข้างออกอ่ะอาจจะไม่ได้หนักหน่วงมากแต่ก็
คือรู้สึกว่าสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอะเอายิ่งยิ่งแบบประสบการณ์มันสอนยิ่งแบบอายุเราเพิ่มมากขึ้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะยิ่งรู้สึกเลยว่าสุขภาพเนี่ยคือสิ่งที่เรา
อืมอืม อืม ใช่ใช่
รู้สึกว่ามันสำคัญที่สุด และมันหาซื้อไม่ได้จริงๆ แล้วมันก็คือเป็นสิ่งที่แบบเราควรต้องรักษากันไว้อะครับอืม
อืม มันเป็นสิ่งที่ถ้าสมมติ ถ้าถ้ามันยังไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเราจะไม่มีทางไม่ไม่สนใจมันเลยอ่ะ
ใช่
จนกระทั่งเหมือนแบบมันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเราหรือเราเงี้ยเราจะรู้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่
โหอะไรเงี้ย
ที่จริงอะใหญ่ที่สุดแต่ว่าเราจะรู้สึกเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้าเราไม่เจอปัญหาอะไรเงี้ยเออ
เพราะเราเราอยู่กับร่างกายเราทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยปล่อยวางมันแบบไม่สนใจมันอย่างนี้คือผมว่าไม่ได้คือมันก็ต้องแบบดูแลสุขภาพคือมันมีหลายวิธีในการดูแลแหละแล้วแต่ปัญหาของแต่ละคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลักๆคือเราต้องดูแลสุขภาพอืม
ใช่ใช่ แบบอืม ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ่ะฝาก
อย่างอย่างเดี๋ยวนี้ก็แบบเขาเรียกว่ามีกายภาพมียืด
ใช้กายภาพแล้วเหรอ
กายภาพเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่มันกายภาพในที่นี้มันถือว่ามันคือการแบบ
ยืดเส้นยืดสาย
ยืดแบบบริหารนะคือถ้าเกิดถ้าเกิดพูดในภาษาที่แบบ
ใช่ใช่ใช่ เพราะว่าจริงๆ stretching
stretching อ่ะ
ใช่คือหมายถึงว่าเราก็
อืม
คือสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากจริงๆไม่ใช่ไม่ช่วงอายุไหนควรจะ
จริงครับ
stretching นะเพราะว่าทุกทุกคนควร stretching แหละแต่แค่วัยเด็กอะเราไม่ได้เกิดปัญหาที่เราไม่ได้สนใจเออใช่มันก็เลยทำให้จริงๆมันเป็นเรื่องที่แบบ
ไม่ได้มีการเน้นอืม แต่ถ้าเกิดมัน ได้รับมาตั้งแต่เด็กอ่ะเส้นเราจะไม่ตึงมากขนาดนี้แต่ทุกวันนี้คือเส้นเราตึงจนแบบเราไม่อยากจะยืดแล้ว
มันสำคัญมาก มันจะดีมากใช่ใช่ ใช่
แต่จริงๆมันจะเป็นต้องยืดสุดท้ายเราก็ต้องมายืดในตอนที่มันตึงๆมันยิ่งยากกว่าเดิมแต่ถ้า
เอาแต่จริงก่อนหน้านี้นิวเป็นคนค่อนข้างที่ออกกำลังกายหนักอยู่นะ
นิวก็ออกกำลังไม่ได้หนักขนาดนั้นแต่ว่าคือออกกำลังกายบ่อยแต่ว่าก็
อืม
นั่นแหละจุดอ่อนคือไม่ได้ stretch ทีนี้พอไม่ได้ stretch ปุ๊บมันก็คือตึงแข็งติดไปหมดเลยอะไรเงี้ยแต่ก่อนเรารู้สึกว่า
อืม อืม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 
ตัวตึงตัวแข็งเนี่ยรู้สึกว่าอ๋อ
ตัวตึงอ่ะแบบเป็นเป็นตัวตึงอ่ะ
เอาอะไรวะ
เท่ว่ะ
แน่นแน่นกล้ามแน่น
เออ
แบบโหดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่เลยคือคนที่จะแบบมีเขาเรียกว่าสุขภาพที่ดีแล้วก็ร่างกายที่ดีที่พร้อมมากที่สุดเนี่ยมันคือคนที่แบบมีความยืดหยุ่นสูง elasticity เนี่ยมันต้องสูงมากอะไรเงี้ยมันถึงจะดี
อื ม ผมว่ายิ่งเขาเรียกว่ายิ่งผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับ stretching เพราะรู้สึกว่ามันถึงว่าเรารู้สึกว่าเป็นความบ้าพลังอ่ะอยากแบบ
อ่ามันรู้สึกว่าเป็นความอ่อนช้อยมันเป็นของเรื่องของแบบ
เออหมายถึงว่าแบบมันใส่สุดเด็กๆแบบถ้าผู้ชายมันจะใช้ร่างกายหนักมากแบบเขาเรียกว่าหักโหมนิดนึงเล่นอะไรแรงๆแบบ
อืม
weight ก็ weight หนักๆอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
stretching มันคือการคลายทั้งหมดคือเหมือนมันควรจะทำอะไรเงี้ยแต่ผู้หญิงบางทีบางคนเขาโยคะพิลาทิสอะไรเงี้ยมันก็จะ
ใช่เขาก็จะแบบได้ไปทางในการยืดอยู่แล้วของเขา
ใช่ ใช่ใช่
พี่เจก็ออกกำลังกายได้
อืม
ออกกำลังกายได้สิ
ให้พี่ฟอสช่วยไง
กำลังกำลังออก
โอ้ออกเยอะมาก
ให้พี่ฟอสเป็นเทรนเนอร์ให้
ก็เพิ่งไปออกกับฟอสมาสองครั้งครับ
แล้วก็คือไม่ไปแล้วครั้งที่สาม
มีจะมีอีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่าเพราะวันนี้เราตอนนี้เราต้องฟิตหุ่นนิดนึงเลย
อ่า
อ่าเอาฝากเพลงไทยกับฝากก่อนฝากเชิญ
ครับ
ฝากฝากโครงการนี้ด้วยด้วย
ชวนทำตรงนี้ก่อน
อ่าก็มาฟิตเนสกับฟอสกันเยอะนะครับที่ฟิตเนสฟ
ครับก็
ไม่ใช่
อสอ๋อไม่ใช่
ว้าย
ฟิตเนสฟอสไม่ใช่ฟิตเนส
ฝากด้วยครับ drink drink to share นะครับผมกับคางดอยคำนะครับผมยิ่งคุณดื่มทุกทุกๆหนึ่งกล่องนะครับผมก็บริจาคให้กับสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับยี่สิบห้าสตางค์
ครับผม อืม ใช่ ถ้าเราดื่มกันทั้งหมดแบบเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยก็โอ้โห
ถ้าพูดว่าถ้าพูดว่าหนึ่งสลึงจะรู้เรื่องไหม
รู้เรื่องนะ
โอเค
ใช่
สลึง
สี่กล่องก็ได้หนึ่งบาทละ
สี่กล่องให้หนึ่ง
ใช่
อ่า
บาทอ่า
ใช่
เอาเริ่มอ่าเริ่มก่อนเริ่มพี่นิวก่อน
ใช่ครับ
ครับ
รถเมล์ชนหรือชนรถเมล์
โอ้ย
รถเมล์ชน
เราใครยังไงมันเกิดเหตุการณ์ยังไง
อ่ะลองเรียนสิลูก
ต้องพูดเหรอ
เออ
อ่ะพูดนะ
ไม่มันตอนนี้มัน
ไม่อยาก
ไม่อะถือว่าถือว่า
เป็นไงบ้าง
ไม่อยากสร้างความร้าวฉาน
เป็นปัญหาของสังคมอ่ะไม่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 เรื่องความรักษามันคือเรื่องของปัญหาที่
ไม่ต้อง
ปัญหาที่ตัวเองได้เจอ
คือมันเป็นปัญหาที่ที่เท่าที่ผมอ่านมามันคือเป็นปัญหาหมักหมมว่าอ่ารถคันเล็กก็ไปจอดอยู่เลนซ้าย
เออ
อ่า
ไปขับขวางเลนซ้ายเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รถเมล์ก็เลยต้องขึ้นมาเลนสองพอขึ้นมาเลนสองปุ๊บก็เลยต้องแซงด้วยเลนสาม
เออ
เออแต่นี่พอแซงเลนสามปุ๊บรู้สึกเพลินก็เลยขับเลนสามต่อเลยเออก็คือรถเมล์อยู่ทุกเลนตอนนี้เออก็คือแต่ว่าจริงๆแล้วคือมันก็ไม่ควรจะอยู่อะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาควรจะอยู่เลนหนึ่งหรือเลนสองเท่านั้นอะไรเงี้ยเพราะเลนสามมันคือเลนให้แบบสำหรับแซงอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวแต่ว่าก็ก็เข้าใจครับมันก็ตามบริบทของของบ้านเรานะบ้านเรารถติดอะไรเงี้ยมันก็เป็นการเหมือนแบบเขาเรียกว่ามันก็ก็ไหลๆกันไปอะไรเงี้ยครับก็แต่แค่วันนั้นมัน
อืม คือหมายถึงว่ามันไม่ใช่เรื่องที่คนแบบมา strict อย่างเงี้ยซึ่งมันจริงๆมันควรจะ
ไม่ต้อง strict กันมาก
strict ไงแต่ว่าพอทุกคนมันไหลๆตามกันไปแล้วมันก็เลยทำให้ไม่มีใครให้ความสำคัญ
ก็ด้วยแต่ ด้วยบริบทด้วยแหละมันถึงว่าแบบใช่ไหมรถมันเยอะไงถ้าเกิดรถมันน้อยก็อาจจะเข้าใจได้ว่าอ่ะหนึ่งสองอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็
อืมอืมอืม
พอมันไม่มีที่ที่จะไปมันก็มาเลนสามเงี้ยซึ่งก็เขาเบรกอย่างนี้เลย
อืม
คือ
หัวทิ่ม
ผมอ่ะไม่ได้รู้ว่ามอเตอร์ไซค์ที่ผมนั่งอยู่อ่ะเขาขับยังไง
เออ
แต่ที่รู้คือผมนั่งอยู่แล้วก็เบรกมาอี๊ดปึ้ง
หมายถึงรถ
รถเมล์ชนไหล่ผมอย่างเงี้ยเออชื่อปึ้ง
หมายถึงรถ
แล้วแล้วแล้วรถคันนี้ก็ล้มตึ๊ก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 
เหรอ
ใช่
อ่า
ใช่ล้มแล้วก็มอเตอร์ไซค์ก็ทับขา
แรงอยู่นะ
ใช่
ที่มึงทำกูเมื่อกี้แรงอยู่นะ
<laughs>
และสภาพ
<laughs> ไม่ใช่เบาๆนะ
สภาพบนท้องถนนนั้นเป็นยังไงตอนนั้นที่เราพอ
ตอนนั้นรถติดครับรถติดแล้วก็ถ้าเท่าถ้าเท่าที่เข้าใจคือเหมือนเหมือนมอเตอร์ไซค์ตามอ่าวิถีของเขาเขาจะแบบเหมือนเห็นช่องเห็นช่องเขาก็จะ
ซอกแซก
อ่า
ไปเห็นช่องไป อันนี้ก็คงขึ้นมาช่องนี้ แล้วคุณพี่รถเมล์เขาก็คงแบบเอ็นตกใจพอดีก็เลยเบรกแต่ดีที่เบรกถ้าไม่เบรกก็คือไปแล้วค่ะ
ก็คือนิวไม่ได้ไปกับล้อรถเมล์
เออ ก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้ แต่ไม่หรอกคือตามดูวงแล้วคือผมถ้าเกิดชนก็คืออาจจะชนถ้าเกิดสมมติมาจริงๆมันก็คืออาจจะชนอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้ย
ไม่เจ็บเนาะแต่รถเมล์ชนกูแรงมาก
เฮ้ย
ดูมี
มึงก็ชนกูแรงไม่แพ้กัน
เออ
ไม่แต่ว่าวันนั้นหลังจากที่พอนิวแบบพอนิว
<laughs> นี่คุณต้องพูดครับเหมือนคุณบุญคุณเปรมเขาเข้าใจไหมครับ คุณจะมาพูด
เออ
พูดหยาบคงหยาบคาย
เขาว่าบอลโปรตีเขาเป็นเอาเป็นไอดอล
ได้ครับ
ใช่ไหมครับ ที่บ้านของแอลมอนเนี่ยเขาบอกว่าให้พูด
เขาพูด
ทำคำ
เพราะ
เบาพูดพูดเพราะ
หยาบ
ๆใช่ครับ
เออห้ามพูดคำหยาบ
อ่ะแล้วสรุปตอนนั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นเป็นไงลุกขึ้นมาเองได้หรือรถเมล์ไปเลย
ก็ลุกขึ้นมาเองแล้วก็รถเมล์เขาก็ลงมาดูครับ
เออมีการเคลียร์ใจกันไหม
เขาลงมาดูแต่เขาเขาเขาด่าพี่คนขับมอเตอร์ไซค์ว่าเฮ้ยพี่ขับนี้เข้ามาได้ยังไง
อ่า
ซึ่งเราเป็นเราไม่ได้ดูไงว่าเขาขับยังไงก็เลยเลยนั่งเงียบครับอืม
อ่าแล้วตอนนั้นเขาจำได้ไหมว่านี่คือนิว
ไม่ครับผมเป็นแบบมักโก้นั้นปิดปิดหน้าปิดตา
อ๋อป้อมตัวป้อมตัว
ไม่ได้ปลอมตัวคือแบบ ขึ้นรถมลพงมลพิษอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะไงครับก็
เขาไม่ใช่ลงมาแล้วบอกเฮ้ยกูทำอย่างเงี้ยเฮ้ยบ้านเหรอ on sale ดิไม่อย่างงี้เหรอ
ไม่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 
คุณโฮมนี่ไม่อย่างงี้เหรอ
เฮ้ย น้องขอลายเส้นหน่อยดิไม่ไม่ไม่
เฮ้ย น้องอุบัติรักคำขอฟ้อนนี่ยังไม่อย่างงี้ไม่
เอ้ ยโอ้ยยุคไหนวะเนี่ยเออไม่ไม่ครับเขาก็รถแต่รถรถเขาก็เป็นรอยเพราะว่าเขาชนกับมอเตอร์ไซค์ครับ
หลังจากนั้นก็ไป
มอเตอร์ไซค์ก็เสียหาย
ไปต่อไหมครับหมายถึงเราอ่ะ
อะไรนะครับ
เรา
ไปต่อไหม
ต่อไหม
ไปต่อ
ก็ต้องไป
คือผมตอนแรกผมคิดแล้วให้เขาเคลียร์กันเราเดิน
อ่า
แต่โอ้ไกลอยู่ก็เลย ก็เลยก็เลย
เราแล้วตอนเขาเคลียร์กันเธอก็ยืนมองอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ก็ยืนยืนเขาก็เถียงกันเออยืนก็เถียงกันผมก็ไม่พูดอะไรด้วยเพราะว่า
อยู่เป็นมาโก้
กลัวจะแบบนึกออกไหมพอแล้วเขาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะนะเอาพี่อย่างงี้ไหมกูก็เงียบไปเลยกูอย่างงี้นะกลัวกลัวจะเป็นอย่างนั้นผมก็เลยยืนเงียบ
หลังจากนั้นการขึ้นการที่ต้องใช้ มอเตอร์ไซค์มันน่ากลัวมากขึ้นไหม
ก็น่ากลัวจริงๆจริงๆเป็นคนที่แบบกลัวมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วแต่ว่าก็ เนาะมันรถรถติดอ่ะมันก็ต้องจำเป็นบางทีนะอืม
เพราะว่าเคสนี้ก็เหมือนคล้ายการรักษาสุขภาพแหละการนั่งมอเตอร์ไซค์ก็ควรใส่หมวกกันน็อกทุกครั้งเหมือนกันเพราะว่ามัน่มันเป็นสิ่งที่ใช่ใช่สำคัญมากเพราะว่า
ใช ใช่จริงๆ
มอเตอร์ไซค์เป็นสิ่งที่ถ้าสมมติเกิดอุบัติเหตุแล้วถ้าเราไม่มี เนอะ
จริง
เหมือนคำ basic ของพ่อแม่คืออะไรนะเนื้อหุ้มเนื้อหุ้มเหล็กเนี่ยเห็นปะ
เหลือหุ้มเหล็กเลือกเอาจะเอาเนื้อหุ้มเหล็กหรือเหล็กหุ้มเนื้อเออ
อืม
อะไรนะจ๊ะ
ผวาเหรอ
ผวาไหมก็ไม่มากกว่าวันนั้นคือนิวมีความรู้สึกว่าโมโหมากกว่า วันนั้นคือไม่ได้ไม่ได้กลัวแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือจะขึ้นมอเตอร์ไซค์ไหมก็คงแบบขึ้นด้วยความจำเป็นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าวันนั้นก็คือรู้สึกว่าโอ๊ยมาจากไหนวะเนี่ย
อืม
แล้วทำไมต้องมาโดนกับเราด้วย
ใช่ครับแต่ก็เข้าใจได้มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นครับก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้อะไร
อะไรก็เป็นไม่ได้เป็นอะไรหนัก
ไม่ได้เป็นอะไรก็คือพอตื่นมาเราก็ขาเราก็แค่บวมเหมือนเราจะเดินไม่ได้เท่านั้นเองครับ
แต่เธอตอนนี้ลูกเธอฮอตมากเลยอ่ะ
นี่เขาไปวิ่งเดี๋ยวเขาไปวิ่งงานอยู่แล้วเนี่ย
ครับ เขาไปไหนแล้วอะ
ใช่
ไม่เขาไปงานต่อแล้ว มีงานต่อ
ยังมียังมีงานต่อ
หรอไปงานต่ออีกเหรอ
จริงๆถาม
นี่กำลังพิจารณาเรื่องการ drop เรียนถ้าสมมติว่าตอนนี้
โอ้
เป็นเรื่องเวลาเหรอ
เพราะว่าแก รู้สึกว่าแกเริ่ม เอาดีทางด้านงานเริ่มเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า
แกเริ่มงานเยอะแล้ว เออรู้สึกรู้สึกให้แกทำงานก่อนดีกว่า
ใช่แต่ความฝันที่จะไป Ivy League ไง
อ่า
ถามจริงๆค่าตัวมาถึงเราบ้างไหม
โอ้ย
ลูกเราอ่ะมีการแบ่งให้
คือคืออันนี้มันเป็นแบบเรื่องทางภายในครับแต่ว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราไม่มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรครับ
ใช่
แต่เราเป็นผู้
ผู้กำเนิดผู้
เราเป็นผู้
เส้นขึ้น
ให้กำเนิด
อุปการะ
มาเลยนะ
นะ
คุณไม่ใช่เขา
ใช่
เออเส้นการระบายสีขึ้นมากับมือนะ
เรียกว่าเออผู้กำเนิด ใช่
เราก็
คือว่าเป็นลูกเรา
เราก็อยู่ไฟเราก็เน้นอยู่ไฟ
เน้นอยู่ไฟ
ให้มดลูกเข้าอู่จะได้พร้อมคลอดลูกคนต่อไป
เออ
จะมีอีกเหรอคุณพี่
จะมีลูกอีกเหรอ
ไม่ลูกเป็นแบบ feel ปางอ่ะมันปางอ่ะคือเราตอนนี้มีสามปางแล้วเพราะเพราะว่าสร้าง
อ๋อ
อ่า
เป็นเป็นอภิชาติแบบเป็นบุตรที่มีมีปางแยกหลาย
อ่า
มีอะไรบ้าง
ปาง ปางแรกคือปาง original
อ่าปลังมีหาง
ปางที่สองคือปางทรงปลา
ตรงปลา
ปางทรงปลาจะเป็นถือปลาอย่างนี้
เออ
อ่า
และปางที่สามคือปางขางอก
อ่า
ปางขาเออปางขางอก
อ๋อขางอก
ปางขายาว
ปางขางอกเออปางขึ้นบกอ่ะปางขึ้นบก
อ๋อ
ด้วยความที่เราเป็นผู้กำเนิดเราภูมิใจไหมกับคนมารอดูเขาเยอะ
ดีใจครับดีใจ
ไม่น่าเชื่อเหมือนคือบางทีรู้สึกว่าเออแบบ
มันงงไหม
ใช่มันแบบเออ
อันนี้ใช้คำว่าอะไรใหม่ๆได้จริงๆ
เนี่ยดูนะดูหน้าพี่มองอย่างเงี้ย
อ่า
เออภูมิใจภูมิใจ
นี่ดูดิเอาไปเอาใจนี่อีกแล้วนี่ท่านท่านผู้บริหาร
คุณยายคุณยาย
ซี อี โอดูอ๋อเห็นไหมเขาเป็นอยู่เป็น
อ่า ใช่
อ่ะ
มีมีการมีมีการสั่งสอนไหมไม่ค่อยมาบอกลูกว่าต้องยังไงบ้างเจอคนเยอะ
สั่งสอน
จะเป็นลูกที่สั่งสอนพ่อแม่มากกว่า
ใช่
ๆทำไมอ่ะ
เขาดูแลเรา
เมื่อกี้เจอกันใช่ไหมเหมือนเตะไม่ค่อยไม่เจอยายซังหลายหลายวันบินไปต่างประเทศไปอะไรมาป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
โอ้
ป้าป้าไม่
คำคำคำนี้เลยเหรอคะคำแรก
ป้าป้าไม่อยู่บ้านเลยนะ
โอ้โห
ป๊าป๊าอย่าชวนอย่าชวนซังเยอะเขาให้ซังยืนนิ่งๆ
เออใช่ซังโดนดุบนเวทีก็มาโทษป้าป้าอีกว่าชวนเล่น
เขาชวนลูกเล่น
เออ
ซัง
ฟัง
ซัง
ซังซะยายซัง
ซังลูก
ฟังเลย
ซัง
โอ้หมุนตัวไม่หยุดเลย
ฟังไม่สนใจ
หมุนตัวไม่หยุดเลย
ซังสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อยเร็ว
เอาเอ๊ะเข้ามาด้วย
มา อ่ะ นี่ไงแกก็ตามรอยพ่อแล้วตอนนี้จะเป็นดัมเมเยอร์ตามป้าป๊าตามป้า
เอาเดี๋ยวเรามาเยอะ
ให้พูด
ป๊า
อันนี้ปางที่สี่หรือเปล่า
สายคทากรเหรอ
พูดหนึ่งคำสวัสดี
อันนี้ อันนี้อันนี้เราเป็นคนสายเข้าข้างลูกไง
ทำกระทาหล่นครับ
ซังไม่ได้ผิดนะครับ backdrop มาชนซัง
ไม่แข็งแรงไม่แข็งแรง
backdrop มาชนซัง
ไป bye bye ไปพักผ่อน
ซังไปไปลูก เอาสวัสดีคุณยายหน่อยสวัสดีคุณยายนักข่าวหน่อย สวัสดีคุณยายเหี่ยวข่าวหน่อยลูก
เห็นไหมลูกลูกเราดูลูกเราดีนะเลี้ยงลูกกันแบบว่าเป็นงาน
สวัสดี อภิชาติอภิชาติ
เลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่าย
อภิชาติตะหมี อภิชาติตะวาน
เราเราไม่กลัวเขาแย่งความรักของเราใช่ไหมจากแฟน
ไม่มันคือการแบบ
ๆมันคือเราไปด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันครับผมอืม
เขาเรียกว่า เขาก็เลือดเนื้อแล้วแบบเหมือนแฟนๆรักรัก
เขาก็เลือดเนื้อเรา
เขาก็มาจากลายเส้นเรา
ก้อน เออแฟนๆรักก้อนเนื้อเราก็คือรัก
อืม
ลายเส้นเรา
เราก็ดีใจ
ก็เลือด
รักแคลเซียมเราเราก็ปลื้ม
ถึงฉันจะกระดูกพรุนหมดแล้ว
นิวเลิกเลิกยกใหม่พี่ได้แล้ว
<laughs> อันนี้ของคุณพี่เหรอ
เออ
จริงๆเราภูมิใจแค่ไหนกับการตอบรับลูกเรากับแฟนๆ
นิว
คือไม่รู้ว่าคือรู้สึกว่าดีใจเพราะมันมันเรื่องใหม่ด้วย
ใช่ครับ
เรื่องใหม่สำหรับเรากับกับน้องๆทุกคนในค่ายว่าแบบ มันเป็น energy เหมือนเป็นเป็นครอบครัวจริงๆอ่ะคือพอทำงานคู่กันมันก็จะมีมีมาสคอตที่เป็นลูกหนึ่งหนึ่งหนึ่งตัวทุกคนอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่ามันเลยผูกพันเป็นแบบเออมันมันเหมือนทำงานเป็นก้อนเป็นครอบครัวมากขึ้นอะไรเงี้ย
ในทุกเกือบทุกๆงานอะไรเงี้ย แล้วยิ่งบางบางวันอย่าง L อย่างคอนเสิร์ต
เหมือนมาเติมไฟอ่ะ
แอล แอล อย่างงี้มากันแบบโอ้สิบกว่าตัวอย่างเงี้ยก็แบบผมรู้สึกว่าสนุกมากเลยคือเด็กๆได้ไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ เพราะเหมือนเราเราทำงานด้วยกันมานานมากแล้วอะไรเงี้ยพอมีแบบเหมือนมี
energy ใหม่ๆภาพใหม่ๆอืม
เออมีอะไรที่ใหม่ๆมีลูกมีอะไรมามันก็เลยทำให้เหมือนแบบรู้สึกน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย
เพราะรู้สึกว่าลูกเราฉีกกฎทุกอย่างทั้งดื้อทั้งพูดไม่หยุดทั้งนู่นทั้งนี่
โอ้ฉีกกดตั้งแต่พ่อมาแล้วครับ
รู้สึกว่ามันเขาถอดแบบมาเป็นเราขนาดนี้
ก็น่าเนอะก็แคลเซียมเราก้อนเลือดเนอะ
ก็เนื้อก็เลือด
ก้อนเนื้อก็เราก็เจาะปากเขาพูดเองแหละ
หลายคนหลายหลายคนเลยถามว่า
ไม่ใช่ผีนะที่เจาะปากลูกเรา
เรา
แต่เราเนี่ยแหละเจาะ
เนี่ยแหละเจาะอืม
หลายคนถามเวลาออกงานสามคนค่าตัวมันจะต้องเป็นยังไง
โอ้ยยังไงก็ไม่ไม่ได้ปกติ
อันนี้เป็นเรื่องแบบนะครับ
เราถึงมาแยกออกไปเลยแบบว่าซังก็ เตนิวก็เตนิว
คือเรียกคือเรียกได้ว่าเรียกได้มันก็มีว่ามีค่าใช้จ่ายในการแบบค่าค่านมค่าอะไร
เอา
อ่ะค่าเดินทางอ่
เงี้ย ค่าแม่แม่
ค่า
า
แม่นมค่าแม่เลี้ยงอะไรเงี้ยครับมันก็มี
นมค่าแม่นม ค่าแพมเพิร์สเพราะบางทีแกจะไปเข้าห้องน้ำสาธารณะก็ไม่ได้
เออ อ่
ใช่
มีค่าใช้จ่ายเยอะนึกออกว่าแกก็จะ
า
แกก็แกก็มีค่า
คอร์สมันจะใหญ่ขึ้นกว่า
เอ่อจะชิงช่องจะ
แกก็มีค่าใช้จ่ายของแกอะไรเงี้ยครับอืมแกเขา
ใช่ จะนั่งซ่วมอย่างเงี้ยนึกออกไหม
work แค่นั้นอะไรเงี้ย
อืม
แต่ของเรามันขาวสุดในบรรดาทุกคนใช่ไหม
ใช่เพราะ
ลูก
สีอะเหรอ
สี่
แกก็จะมีความเปื้อนง่ายไอ้แบบตัวเลอะง่าย
เพื่อนไง
ต้องดูแลความสะอาดลูกยังไงบ้าง
ใช่ ก็เป็นผ้าเป็นผ้าขาวครับก็ใส่อะไรเข้ามาดีๆเข้าไป
ใช่ก็วิธีดูแลลูกเหรอครับก็เขาเรียกว่าเราตอนนี้เราก็รออยู่ที่เอ่อ
เอ้ ย
แบรนด์ที่เกี่ยวกับความสะอาดจะจะจะสนใจลูกเรา
อ๋อโอ
แต่ว่า
ผลิตภัณฑ์ใด
้
น้ำยาแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยเออ
อันนี้มีมีเยอะไหม
ซึ่งเราไม่เราไม่ปิดกั้นเลยนะ
รวม
เออ
ตั้งแต่น้ำผงซักฟอกไปจนถึง liquid ก็เข้าได้นะ
ใช่
ยางลบ liquid เข้าได้หมด
ๆลิควิดเลยเหรอ
เราเราใช้ทุกอย่างทำความสะอาดลูกเราได้
คือมันดูความเป็นความสะอาดได้หมดแม้แต่แบบเครื่องซักผ้ายังได้เลยได้หมดเลยครับ
ใช่ ใช่จะน้ำยาเช็ดกระจกอะไรเราเรายินดีพรมบนร่างลูกเราหมด
ก็คือจะไม่ใช้คำว่าอาบน้ำลูกแต่ว่าจะใช้คำว่าซักลูกนี่หรอ
ใช่ซักลูก
ถูกซักลูกสามารถซักลูกได้ซักแห้ง
สามารถซักแห้งได้
เออ
ได้อะไรได้หมด
ถ้ามันถึงเวลานั้นจริงๆคิดว่าลูกเรารับได้ไหมกับสิ่งที่เราพูดแบบ
ลูกรับได้อยู่แล้วลูกเราง่ายๆเหมือนเราแหละ ไม่ใช่ง่ายเลยลูกเราพิสดารเหมือนเรา พ่อมันยังกินครีมเข้าไปแล้วเลย ทำไมลูกจะใช้ เป็นไลฟ์ครีมเขาให้ทา
เอออ๋อ
เหมือนแบบเขาอยากนึกอะไรไม่รู้เอาแล้วก็คายออกมา
เออ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพ่อผ่านจุดนี้ไปได้แล้วเนี่ย ยายซังก็สามารถ ได้หมดครับ
ล่าสุดเขาถามว่าซื้อรถตู้ให้ลูกนั่งหรือยัง
รถตู้เหรอครับอืม
รถตู้จะไปไหวอะไรล่ะ
พ่อนั่งมอไซค์อยู่เลยพ่อยังนั่งมอไซค์อยู่เลยจะรถตู้เลยอ่ะ
ล้อเหรอหรือยังไง
ก็ต้องนั่งรถบัสสิ
เนี่ยตอนนี้เราก็ต้องศึกษาหนังแบบพวกหนังเขาเรียกว่าหนังหนังสัตว์ประหลาดตัวใหญ่เยอะว่าเขามีวิธีการเคลื่อนย้ายยังไงหนังก็อดซิลล่าอย่างเงี้ยเรื่องว่าเวลาเออเวลาเขาเคลื่อนไหนก็อดซิลล่าเขาไปทางไหนโกดังปะ
เออ
อ๋อ
ในเรื่องหนังพวกก็อดซิลล่าคองอะไรเงี้ยเวลาเขาจะเคลื่อนย้ายพวกคองเขาไปกันยังไง
เออเออ
ใช้ฮอหรือเปล่า
เอาไปกับไอ้นี่ไอ้
ตู้คอนเทนเนอร์เหรอตู้
ตู้คอนเทนเนอร์
รถเครนน่ะที่เขามัดไว้
คอนเทนเนอร์
เออเขามัดเขาจะนึกออกว่าเป็นรถยาวๆอ่ะแล้วก็มัดซังอย่างเงี้ย
เออ
คือขึ้นอยู่ว่าจะมัดแกคว่ำหรือหงาย
อันนั้นลูกแกวะน่ะ
แต่ว่า
ลูกเยอะ
<laughs>
ลูกแกใช่ไหม
แต่รักลูกเยอะอ่ะขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องจูเนียร์มันเกิดอะไรขึ้นเถียงกันมาสามวันเนี่ย
รัก จูเนียร์ก็เป็นคน
ทำไมทำไมเขาเป็นคนยังไงอ่ะ
จูเนียร์ก็เป็นคนน่ารักครับผมรักกันดีครับใช่
อ๋อแล้วเรากดวางเขาทำไมอ่ะ
อ่ะ
กดวางทำไมอ่ะ
อุ้ยไม่เคยเลยครับจริงๆแล้วก็คือ
พี่หินอะไร
ผมมาโทรหาเขาตลอดเวลาเลยครับแต่ว่าก็อยากจะคุยกับเขามากเลยครับ
อืม
อื
ใช่แต่คุย
มแต่
ไม่แต่อย่างงี้ถ้าเขาจะเป็นอย่างงี้พอคุยอ่าอ่าแล้วเขาจะเริ่มช้าแล้วพอตอนแรกโทรเขาจะชวนเขาจะชวนก่อนอยู่ไหนทำอะไรประมาณสามสี่คำถามมากินข้าวยังพอเสร็จแล้วเขาจะอย่างงี้ละ ไม่
อุ้ย
แล้วเอาเนี่ยมาให้ฉันนะ
เออ
แต่ว่าปากเนี้ย
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
แล้วจากก็อ่ะต้องคุยคุยคุยให้สักพักนี่ก็
สัญญาณเนี่ยอ๋อ
อ๋อโทรศัพท์จะปิดตัดเน็ตทิ้งอย่างนี้เหรอ
ตัดเน็ตทิ้งก็ตอนแรกเขาไหวตัวไม่ทันเขาเข้าใจว่าเฮ้ยสัญญาณไม่ดีหรือเปล่า
อ่า
แล้วเขามีนิสัยอย่างหนึ่งจู้เนี่ยเขาจะเป็นคนไม่ยอมแพ้นึกออกปะ
กดเลย
ไม่ยอไม่
อ่าใช่
ถ้าสมมติ
ย่อท้อ
เคยเขาเคยโทรมาหาหนึ่งแล้วเราตัดสายอะ พิมพ์มาเลยแรงมากแล้วกดใหม่คือแบบเขาจะแบบเหมือนต้อง
ต้องให้จบ
เดี๋ยวนั้น
ต้องเออเขาจะอย่างเงี้ย
ต้องคุยให้จบเรื่อง
เออแรงมากนะเขาจะอย่างงี้เออ
เออ ก็ทำไมต้องคุยกันทุกวันเขาบอกว่าต้องคุยกันทุกวัน
รู้ก็มันก็
ไม่ใช่เราคุยกับเขาหรอกเขาเขา
ทำไมนิวพูดดูเหมือนเหนื่อยๆอ่ะ
ไม่ไม่เหนื่อยครับก็รักรักกันครับผมรักกันคุยเล่นกันทุกวันเลยทุกวันเลยครับผม
ละกันละกัน
หรอแต่ขนาดในรายการเราบอกว่าถ้าวันไหนจูมาจัดแล้ว ให้เราไปแทนแต่ไม่ขอมา
ใช่ อ๋ออันนั้นคือคือจริงแล้วจูจู้อะครับเขามีแผนการที่แบบแยบยลกว่านั้นมาก่อนผมก็รู้สึกพอรู้รู้จักแผนรู้แผนการนั้น
คือ
ไม่ได้แผนการ
แล้วผมรู้สึกว่า
แผนการนั้นคืออะไร
เขาเป็นเขาเป็นไปตามธรรมชาติ
เอายังไงอะ
เขาเป็นคือ เราเป็นคำที่ทำให้เราน้ำตาลื้นเลย
อ่า
เออ
เขาบอกว่า
โอ้น้ำตาลืมด้วย
เขาคือลมใต้ปีกของเรา
อ่าอ่า
ลมใต้ปีก
ใช่เตจู้เป็นลมใต้ปีกเออเขาจะบอกงี้ใช่แต่ตอนนี้จู้ขอเกิดเป็นนก
เออ อะไรวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่คือเขาจะเขา
สู้ขอบินเอง
เขาจู้จะบินเออ
อ๋อ อ๋อ
สู้จะบิน
อ๋ออ่ะถ้าพูดในแง่พูดด้านลบเลยก็คือเหมือนปีกกลางแข่งอย่างนี้เหรอ เต้จะมาอย่างนี้เหรอลูก
<laughs>
โอ้ยแรงมาก
ไม่ใช่เราเราชอบแซวกันเล่นๆเราเป็นสายแบบ
เอาเล่น
เอาง่ายคือถ้าพูดตรงๆก็เป็นสายดูละครเยอะด้วยกันทั้งคู่
เออแล้วก็พูดไม่หยุดด้วยกันทั้งคู่
<laughs> แล้วละครละครที่ดูส่วนใหญ่ก็เป็นละคร
มันเน่า
มีแต่น้ำดีทั้งนั้นละครที่เราดูมีแต่น้ำดี
เราก็เลยจะชอบเนี่ยเราก็จะชอบเล่นบทอย่างนี้กันบ่อยอะไรเงี้ยในวันเออก็เลยบอกว่าในวันที่ถ้าจู้คิดจะเป็นนกเต้ก็จะขอเป็นพายุให้จู้แล้วกัน
อ๋อ
อ่า
เขาก็เลยบอกเขาอยากจัดรายการกับเต
เออเออเออ
แล้วก็มีบุ๊กอืม แล้วก็มีไอ้นะปูนปูน
พูดเยอะ
อันนี้ก็สปอนเซอร์ก็เข้าได้เหมือนกัน
อยากจัดราย อ่าคิดไหมว่าใครจะฟังใครถ้ามันเกิดขึ้นจริงอ่ะ
<laughs> อยากแค่เจ็บคออ่ะก็เข้าได้เหมือนกันก็
เออ
อ่า
ไม่แต่แต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะจากประสบการณ์การทำงานมาเยอะอ่ะ มันไม่ค่อยมีโอไม่ค่อยมีวายที่สมมติถ้าเยอะเยอะๆมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเยอะไปหมดอ่ะ
อ่า
เออ
พอเยอะๆมาอยู่ด้วยกันมันจะมีบางคนอ่ะเงียบไปเองถ้าถ้ามันไม่โดนจุดที่
อ่า
อยากจะสู้อ่ะพอมันมันมันเหนื่อยจะพูดอะไรมันก็จะเงียบไปเองอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อ่าแต่ตอนนี้วัยเด็กเขาเงียบหมดเลยนะไม่แต่วัย
อืม อยู่ อยู่อยู่ที่ว่ามันจะเงียบเมื่อไหร่เท่านั้นแหละอืม
แต่วัยเราก็เต็มที่หมดเลยนะ
ใช่ครับวัยเรามันก็ต้องสู้
สู้ไหวไหมเอาว่าโปรเกรสเราอะ
สโอ้ยก็บอกแล้วเด็กสองคนรวมกันได้อายุเราอะ
โอ
สามสิบสองจริง้ สิบหกสิบเจ็ดเออ
รวมกันได้อายุเราจริงๆจริง
สองแล้วก็หนึ่ง
เหม่อเลยอ่ะ
เมื่อเลย
เรียกเขาว่าลูกได้เต็มปาก
เหม่อนี่ไม่ใช่อะไรนะเหม่อนี่คือบวกเลขอยู่ <laughs> อะไรว่าบวกเลขก็ยังไม่เร็วเลยตอนเนี้ย
สิบหกบวกสิบเจ็ด
เขาเท่าไหร่ ศูนย์จุดเจ็ด
ใช่
สามสาม
สามสี่
รวมกันสามสามอะ
ศูนย์จุดเจ็ด
เท่าอายุอะ
เออเท่าเท่า
เราสองคนมีอะไรรับน้องไหมเพราะน้องน้องเป็นน้องเด็กมากเพิ่งเข้ามาใหม่ในค่าย
ก็ถ้าให้เปรียบเป็นหนังที่เราพูดละครเมื่อกี้นะครับก็คงอาจจะเป็น feel บ้านทรายทองอะครับ
แล้ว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 คุณเป็นใคร
แล้วเราเป็นอะไรเราเล่นเป็นอะไร
เนี่ยพวกเราก็หญิงใหญ่อะครับ
โอ้โห เขาเป็นพจมานเลยเหรอ
พจมานเอามาโอเคเป็นพจมาน
นึกว่าจะเป็นชายเล็กชายน้อยอะไรอย่างงี้
ไม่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 
เอ้าได้ข่าวว่า จี เอ็ม ที วี เขาดูแลกันเป็นครอบครัวอบอุ่นไม่ใช่หรอ
ครอบครัวใช่
ใช่อบอุ่นอบอุ่นครับ
ก็เนี่ยครอบครัวแบบบ้านจะดอง
นี่ล่าสุดอัลมอนด์โปเกตว่าจะไปโอซาก้านะครับเป็น fan day
เออ
ใช่
เออเห็นไหมมาถึงก็
ได้ไปเลย
นี่เลย go inter เลยเออ
ใช่ เราก็รับน้องเป็น feel แบบเออ ไม่ได้ไม่ได้
จะพูดว่าอะไร
พูดเล่นแต่ว่าวันนั้นเราเจอเขาไปแล้วที่แบบ นิวก็ไปจัดรายการที่ที่น้องเป็นเป็นแขกมาแล้ว
ปาร์ตี้ใช่
ส่วนเตก็ได้มีโอกาสเจอน้องแล้วก็พูดคุยกับน้องไปแล้วอะไร
ใช่
มีปลูกฝังน้องไหมหรือว่ามีฝากฝังน้องเพราะน้องเข้ามาใหม่น้องอาจจะไม่ชิน
ผมว่าผมว่าไม่เป็นไรหรอกจริง ๆ แล้วบริษัทเรา จี เอ็ม ที วี อย่างที่เขาบอกกันว่าไม่มีคนธรรมดาอยู่แล้วครับทุกคนที่เข้ามา
อืม ไม่ต้องห่วง
มันเหนือมันมัน
ไม่ต้องห่วง
มันมันมันอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับ ก็เดี๋ยวรอรอแค่วันที่เขาจะแบบได้ฉายแววของเขา
ใช่ ใช่ครับ
เปิดเผยออกมา
ไม่ใช่ว่าเราต้องไปสอนเขาเขาต้องสอนเราว่ายุคเนี้ยเขาอยู่กันยังไง
อ่า
<laughs> เราต้องเรียนรู้จากเขามากกว่า
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ